จ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระพุทธรูปนั่นแหละนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวัน จิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูป บางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิด เดินไปบ้างทำงานบ้างก็อดคิดไม่ได้ ว่าอาหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป
ถ้าจะพระสูตรเข้ามาแทรกคงจะไม่มีเวลา
อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน
ทั้งนี้ก็เพราะว่าตอนกลางวันมีญาติโยมก็จะมาฟังธรรมกรรมฐาน ก็วันนี้ก็สมโภชพระเดชท่าน
ถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน
ทางด้านสมถภาวนา
ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบาย
ตรงใจเดินกรรมฐานหมายความทำสมาธิ
อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน
สมาธิก็มีหลายขั้น ขั้นที่หนึ่งเขาจะเรียกว่าคณิกะสมาธิ
รับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่
แปลว่าสมาธิเล็กน้อย ขั้นที่สองอุปจารสมาธิ
ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานทำยังไง
เป็นสมาธิเฉียบชาญ
ธรรมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบ
ถ้าการพระสูตรเข้ามาแทรกคงจะไม่มีเวลา
แบบต้นก็คือว่า
ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อตอนกลางวัน
ถวายข้าวพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตาม